ชลบุรีนะครับมีแรงงานเถื่อนบางส่วนนะครับที่ลักลอบเข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมายภายในตลาดดังแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่อำเภอบางละมุงก่อนหน้านี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาทราบข่าวมานะครับในครั้งนี้ก็เลยลงพื้นที่ตลาดแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะไปตรวจสอบและจับกุมแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายนั่นเองครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีนะครับลงพื้นที่ไปประมาณ ยี่สิบ นายแล้วก็วินาทีที่ลงไปที่ตลาดแห่งนี้นะคุณรัน
ค่ะ
โอ้โหแรงงานต่างด้าวแตกฮือเลยทีเดียว
อืม
บางคนเนี่ยถึงขั้นนะฮะยอมเสี่ยงภัยด้วยการปีนกำแพงสูง ห้า เมตรเพื่อที่จะหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเองครับแล้วก็มีคนหนึ่งนะครับเป็นหญิงสาวชาวกัมพูชาตอนนี้เนี่ยเธออายุประมาณ สามสิบสี่ ปีนะครับเปิดใจทั้งน้ำตาบอกว่าอยู่ประเทศไทยมากว่า สิบ ปีรักประเทศไทยเหมือนกับบ้านเกิดนะครับเพราะว่าที่นี่คือแหล่งทำมาหากินของเธอนั่นเองครับ อ่ะไปดูกันหน่อยนี่เลยนะครับเป็นแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาทำงานในประเทศไทยของเรา
ค่ะ
ครั้งนี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบอยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนั่นเองครับแล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็พบว่ามีแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายอยู่ที่ประมาณ สี่ คนนั่นเองครับ ตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีนะครับสนธิกำลังกว่า ยี่สิบ นายเข้าปิดล้อมตลาดรัตนากรในอำเภอบางละมุงช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้เป้าหมายก็คือแรงงานต่างด้าวที่แอบแฝงตัวเข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมายและทันทีที่เจ้าหน้าที่แสดงตัวปุ๊บกลุ่มแรงงานต่างด้าวพากันแตกฮือวิ่งหนีอย่างอลหม่านนะครับบางคนเนี่ยถึงกับเสี่ยงตายปีนกำแพงสูงกว่า ห้า เมตรเพื่อที่จะหลบหนีการจับกุมของตำรวจครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการวางกำลังดักเอาไว้ทุกทิศทางจึงสามารถคุมตัวเอาไว้ได้นั่นเองครับ หลังจากนั้นนี่เลยนะครับผู้สื่อข่าวเนี่ยก็พยายามที่จะไปพูดคุยกับหญิงชาวกัมพูชาตอนนี้เธออายุ สามสิบสี่ ปีอย่างที่บอกหนึ่งในแรงงานนี่นะครับเธอเล่าทั้งน้ำตาให้ฟังว่าเข้ามาอยู่เมืองไทยตั้งแต่เธอเนี่ยอายุ สิบแปด ปีตอนนั้นก็เป็นสาวนะใช่ไหมฮะยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
เข้ามาทำงานที่เมืองไทยอายุ สิบแปด ปีตอนนี้ สามสิบสี่ ก็ทำงานมาสักประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีแล้วนะ
อา
ก็นานพอสมควรเธอเล่าให้ฟังบอกว่ารักประเทศไทยมากๆรู้ว่าผิดที่เอกสารไม่เรียบร้อยจริงๆมาอยู่นานขนาดนี้นะ สิบห้าถึงสิบหก ปีน่าจะเดินเรื่องให้มันถูกต้องตามกฎหมายเธออ้างว่าเธอไม่มีทางเลือกเพราะว่าต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัวส่วนเรื่องกระแสความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาเพราะว่าตัวเธอก็เป็นคนกัมพูชานี่นะครับเธอยอมรับว่าเครียดและกลัวแต่ก็ต้องสู้ต่อไปเพราะว่าที่นี่ก็คือประเทศไทยเนี่ยคือแหล่งทำมาหากินของเธอและครอบครัวนั่นเองครับ ทางด้านของพันตำรวจเอกวสุรัตน์ชัยธีรพัฒน์ท่านเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีท่านบอกว่าการเข้าตรวจค้นในครั้งนี้สืบเนื่องจากการสืบสวนหาข่าวซึ่งก็พบว่าตลาดแห่งนี้นะครับมีแรงงานต่างด้าวเป็นจำนวนมากจากการคัดแยกอย่างละเอียดพบผู้กระทำความผิดเป็นชาวกัมพูชาสี่รายแบ่งเป็นอยู่เกินกำหนดหรือ overstay สองรายและหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายอีกสองรายซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายและผลักดันกลับประเทศพร้อมทั้งจะขยายผลดำเนินคดีกับนายจ้างที่รับคนต่างด้าวเข้ามาทำงานเนี่ยฮะคือนายจ้างก็มีส่วนผิดอยู่นะนะครับเจ้าของร้านเจ้าของแผงตลาดต่างๆหรือเจ้าของตลาดเลยนี่นะครับอาจจะต้องตรวจสอบให้รอบคอบมากกว่าเดิมนี่นะครับก็จะมีการดำเนินคดีกับนายจ้างที่รับคนต่างด้าวเข้ามาทำงานโดยผิดกฎหมายยืนยันนะครับว่าจะมีการสุ่มตรวจอย่างเข้มงวดในทุกพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีหลังจากนี้ต่อไปครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับก็เป็นไปตามนโยบายของท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็ท่านพลตำรวจเอกสำราญนวลมานะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งรับนโยบายในการแก้ไขปัญหานะครับเรื่อง <coughs> แรงงานต่างด้าวและคนเข้าเมืองผิดกฎหมายนะครับมาดำเนินการก็ได้สั่งการมาทางท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองนะครับท่านพลตำรวจโทสุรชัยสุรเชษฐพงศ์นะครับเพื่อให้มาดำเนินการนะครับตรวจสอบแล้วก็กวดขันจับกุมแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายนะครับก็ วันนี้ก็จะเป็นการ เน้น การปิดล้อมตรวจค้นในเป้าหมายสำคัญนะครับในเขตพื้นที่อย่างในวันนี้นะครับก็มาดำเนินการในพื้นที่ของสภ.เมืองพัทยานะครับที่ตลาดรัตนากรถนนเทพประสิทธิ์นะครับก็มีอยู่จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ล็อกนะครับก่อนเข้าดำเนินการเนี่ยทางฝ่ายสืบสวนของสภ.พัทยานะได้มีการเคสซิ่งนะครับเพื่อค้นหาเป้าหมายในการดำเนินการนะโดยเฉพาะร้านที่มีแรงงานต่างด้าวอยู่นะครับก็ผลการตรวจสอบเนี่ยเราสามารถ รวบรวมมาได้จำนวน ยี่สิบ กว่ารายนะครับก็ตรวจสอบแล้วเนี่ยได้รับอนุญาต อยู่ในเมืองไทยได้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็มีใบอนุญาตทำงานเนี่ยนะครับตาม เอ็ม โอ ยู ก็มีอยู่จำนวน ยี่สิบเอ็ด รายนะครับที่ตรวจสอบพบแล้วเนี่ยว่ามี overstay จำนวน สอง รายนะครับอีก สอง รายเนี่ยลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับก็เดี๋ยวจะดำเนินการในส่วนเกี่ยวข้องทั้งในส่วนของตัวแรงงานต่างด้าวและก็ตัวนายจ้างผู้ประกอบการต่อไปครับ
อยากอยากอยากจะเดินหน้าต่อเลยไหมเกี่ยวกับการปฏิบัติการ
ก็ ก็มันสืบเรื่องนะครับมีมีเรื่องเรื่องปัญหาของแรงงานต่างด้าวนะครับก็ต้อง ดำเนินการนะครับควบคุมดูแลให้มันเป็นตามกรอบของกฎหมายนะครับแล้วก็เพื่อป้องกัน นะครับการมากระทำความผิดของบุคคลต่างด้าวนะครับแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะครับให้มันอยู่ในกรอบของกฎหมายแล้วก็และเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ